ด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่หรูหราเพลิดเพลินกับการพักผ่อนของคุณ
ไม่ได้ไปหนีผีนะคะไปนอน ไม่ได้ไปหนีผีค่ะ ไปนอน
ฉันจะได้พักผ่อนไหมล่ะ
เออ เหมาะสำหรับการพักผ่อนนี่คือจะได้พักผ่อนจริงหรือไม่
พักผ่อนในการออกกำลังกายไงเราวิ่ง
หรอ
กระโดดออกกำลัง
ฉันจะได้พักผ่อนหรือเปล่า
Let's go baby Let's go
อันนี้อุ้มเห รอ
ผู้เล่นที่ ทุ่มเทเวลา
baby Let's go ไปไป
ให้สถิติพวกเธออ่าน leaderboard
ชอบเล่นแบบนี้มากนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นด้วย
อันนี้คนวิ่งแล้วนะ
วิ แต่ว่าเราเกิดกับคนหัวถั่วลันเตา แต่ว่าเราจะไปหาน้องอุ้มกับพี่นุ่น
อยู่กับพี่แอนสองคนเนี่ย พี่อยู่ไหนเนี่ย
ใครนุ่นนุ่นนุ่นไหน
อ๋อพี่แอน
แอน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 อรดี
ไม่ใช่
อยู่ไหนกันเนี่ยหาไม่เจอเลย
เพลิดเพลินกับการพักผ่อน โอ้โห
ไหนไปหา
ขนาดห้องนอน
พี่แอนอย่าเข้าห้องนั้นห้องนั้นมีห้องนั้นมีตัวห้องนั้นมีตัวหนีมาหนีมา
ขนาดห้องนอนยังเข้าไม่ได้เลย
อยู่ชั้นใต้ดินครับ อยู่ชั้นใต้ดินจ้า
ระวังระวังห้องนั้นมีตัวพี่แอนตามมานี่พี่แอนตามมานี่
อยู่ชั้นใต้ดินตรงที่มันเป็นท่ออะท่อข้างล่างอะ
ตายแล้ว
น่ากลัวมากอุ้ยเห็นน้องอุ้มแล้ว
อุ้ย
ว้า
มันตามมันเข้าหาอุ้มแล้วอุ้ม
อุ้ยเหมือนหน้าเหมือนอันนี้เลยหน้าโจร
อุ้มตุยแล้ว
โอ้โห ไม่น่าไปหาอุ้มเลย
อะไรหนูมาหาพี่
อุ้มตุยแล้ววิ่งหนีจากอุ้มเมื่อกี้
ไม่ต้อง
โอ้โหแล้วเพื่อน
เดี๋ยวเราตามไป
เราไปเดินเที่ยวไหมมาชุบเขาหน่อยตัวเอง
ชัว
กลัวมันจะไม่ได้ชุบกันนะเดี๋ยวมันจะตุย
อ้าว
น่ะมันชุบอุ้มอ่ะอุ้มชุบพี่
ก่อน
อุ้ม
อุ้มชุบพี่
thank you
มันชุบอุ้มอุ้มชุบพี่
มันกำลังจะมาอุ้ม
กลายเป็นลูกชุบกันแล้ว
นี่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  หนูเข้าไปอีกห้อง
ลงมาแหมยายเขียว
นี่ อุ้ยพี่แอน
อะไร
พี่แอนอยู่ในท่อเหรอ
ใช่แล้ว
เออใช่เราเห็นพี่แอนแล้วเราก็อยู่ตรงใต้ท่อเหมือนกัน
หนูมาหา
อุ้ม ฉันเห็นเธอแล้ว
อุ้ยอะ
ฉันเห็นเธอแล้ว
เราไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี เธอเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ว่าเรา
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
มันอยู่ด้านหลัง
อยู่ไหนไม่เห็นเลย
ข้างหลัง
มันไม่ปลอดภัย
จริงๆข้างหลัง
หนีสิ หนีสิทำฮีรออะไรล่ะ
ทุกคน ตามเรามานี่อ้าวไปหมดแล้ว
เห็นไหม
ฉันไปสิ จะรออะไร
เรามาในตรงที่มันมีสีแดงน่ะ ขวาไล่ซ้ายดีไปขวาว้ามาไกลมาก
บอกกาตาไปนะบาตาเต
อุ้ยท้องแข็ง
มันพูดว่าทุ่ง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 สักละ
ซากุระคือหยัง
โอ้โหมาโคตรใกล้อ่ะมาใกล้มากอ่ะตอนนี้ขอแยกตัวออกจากพี่แอนนะครับ
เอา ช่วยด้วย
อยู่ไหนจ๊ะ
ไปเถอะ
พี่มากค่ะ อุ๊ย มีผู้ชายขี่ม้าขาวมาช่วยฉันแล้ว
ว้ายดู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 หมอตำเย่หมอตำเย่หมอตำเย่
อยู่ไหนเนี่ย
อุ๊ย
ดูเจ๊หมอ
thank you.
ว้ายใกล้มากใกล้กูโกดว้ายทางตัน อุ้ยแต่ส่วนมันมาได้เลยนะ
โอ้ยรูปหาอะไรวะเนี่ยอุบาทมาก
หนีไปไหนก็ไปไป